สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะแม่โอมาทำงานนะคะ แล้วก็จะพามาดูแปลงเมล่อนที่คอนโดที่แม่โอทำงานอยู่นะคะ แปลงเมล่อนนี้มีประมาณ แปดสิบ ต้นค่ะ เป็นไงคะ แปลงเมล่อนบนชั้นดาดฟ้าใจกลางเมือง แถวสุขุมวิทสี่สิบหรือว่าทองหล่อนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะพากันไปดูใกล้ๆนะคะว่า ผลผลิตแปลงเมล่อนบนดาดฟ้าของเราเป็นยังไง ไปดูกันค่ะ ค่ะแปลงนี้จะมีประมาณ แปดสิบ ต้นนะคะ จะเป็นพันธุ์แสนหวานแล้วก็พันธุ์ไข่มังกรนะคะ นี่เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกัน ตอนนี้คือดอกออกแล้วนะคะ เราเริ่มผสมดอกแล้วนะคะ แล้วก็มีบางบางลูกที่เริ่มโตแล้วนะคะ ก็จะมีเมลอนก็จะมีนะคะ อย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นดอกตัวผู้นะคะ แล้วก็มาดูนี่อันนี้ก็ดอกตัวผู้เหมือนกัน ผึ้งกำลังตอมเลย ส่วนดอกตัวเมียนะคะ ดอกตัวเมียก็จะเป็น เป็นดอกแล้วก็มีลูกเล็กๆติดอยู่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมค่ะ อันนี้ค่ะ ดอกตัวเมียนะคะ อ่า อันนี้ดอกตัวเมียก็คือดอกที่พร้อมที่จะโตเป็นลูกใหญ่นะคะ ตอนนี้เราผสมไปแล้วนะคะ หลายลูกบางลูกก็เริ่มโตแล้วนะคะ นี่ อันนี้ผสมไปแล้ว ลูกเริ่มโตขึ้นแล้วนะคะ เห็นไหมทุกคน ก็คือเมลอนเนี่ยค่ะ เราสามารถเลี้ยงดูนะคะ ให้เขาโตบนชั้นดาดฟ้านะคะ แดดดีๆอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็สามารถได้ได้ทานได้กินกันเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะทุกคนวันนี้พามาเยี่ยมชมสวนเมลอนบนชั้นดาดฟ้านะคะ ถ้ามองไปรอบๆค่ะ ก็จะเป็นเห็นไหมคะ เป็นตึกสูงนะคะ อันนี้เป็นแปลงเมลอนตรงซอยสุขุมวิทสี่สิบทองหล่อนะคะ อยู่แถวๆทองหล่อค่ะ ซอยสุขุมวิทสี่สิบ เดี๋ยวแม่โอจะพาไปดูอีกนะคะ อืม เดี๋ยวจะหาลูกที่เริ่มโตโตให้ดูนะคะ อ่า อันนี้ อันนี้ก็ก็ผสมไปแล้วเหมือนกัน อ่า ลูกเริ่มโตหน่อยนึงแล้วนะคะ อืม อ่า อันนี้ค่ะ นี่นี่ ผสมไปแล้ว ก็จะมีทำเครื่องหมายไว้ว่าดอกนี้ผสมแล้วเห็นไหม คือเราจะผสมกันไว้หลายลูกเลยนะคะ นี่อันนี้อย่างต้นนี้ค่ะมีหนึ่งลูกสองลูก อ่านั่นสามลูกนะคะ มีสี่ลูก อันนี้เพิ่งผสมเมื่อเช้าเอง สีฟ้านี่เพิ่งผสมเมื่อเช้าเองค่ะ แล้วพอโตขึ้นนะคะ สักสักสักหนึ่งกำมือค่ะ แล้วก็จะมาคัดออกให้เหลือต้นละต้นละลูกหรือสองลูกนะคะ เพื่อให้เขาสามารถเลี้ยงลูกได้สมบูรณ์นะคะ แต่อันเนี้ยพอมันออกดอกมาเนี่ยเราก็จะผสมไว้ก่อน เอาไว้คัดเลือกค่ะ ว่าเราจะเอาลูกไหนไว้ เอาลูกที่สวยที่สุดสมบูรณ์ที่สุดนะคะ ต้นหนึ่งลูกหนึ่งหรือไม่ก็อาจจะสองลูกเราดูที่ลำต้นเขาก่อนค่ะ อันนี้เป็นช่วงเริ่มเริ่มผสมเกสรเริ่มผสมนะคะ คือในแปลงเนี้ยจะมีแมลงมีผึ้งแต่เพื่อความชัวร์เพื่อแบบให้เอาประกันผลนะคะว่าเราจะได้กินจริงๆนะเราก็ต้องช่วยเขาผสมอ่ะเดี๋ยวแม่โอจะพาไปดู เดี๋ยวแม่โอจะพาไปดูที่ลูกมันใหญ่ๆที่เราผสมไว้ตั้งแต่ต้นต้นสัปดาห์กันนะคะ อ่ะทุกคนอันนี้ก็จะเป็น เมล่อนนี่ เห็นไหมคะลูกโตแล้วอันนี้เป็นลูกที่ผสมตั้งแต่ต้นตั้งแต่ ตั้งแต่วันจันทร์หรือวันอังคารเนี่ยค่ะพอมันติดผสมผลสำเร็จเนี่ย ติดผลลูกมันก็จะโตขึ้นแบบนี้นะคะอันนี้คือแสดงว่าติดค่ะผสมติดนะคะ อ่าแต่เราก็ไม่ได้หยุดแค่นี้เผื่อแบบพอมันโตแล้วมันไม่สวยแล้วก็มีแบบ ต่อไว้อีกนะคะจะมีอันนี้เพิ่งเพิ่งต่อเนี่ย อันเนี้ย อ่าลูกเนี้ยต้นเดียวกันนะคะแต่เราผสมผสมเกสรไว้หลายลูกเพื่อเอาไว้คัดเลือกลูกที่สวยที่สุดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูต้นอื่นอีกนะคะ อ่า นี่ต้นนี้นู่นเห็นไหมเริ่มโตหน่อยนู่นอันนี้ลูกที่ผสมนี่นี่ นี่ตรงนี้ก็เช่นกันค่ะ เนี่ยอย่างต้นเนี้ย คอล่างๆเราเอาไว้เราผสมหมดเลยเนี่ยหนึ่งสองสามอันนี้ก็เริ่มโตแล้วเหมือนกันค่ะทุกคน อ่ะนี่ดูใกล้ๆอืม คือสำหรับคอนโดที่เนี่ยนะคะปลูกไป สามแปลงแล้วค่ะแปลงนี้เป็นแปลงที่สามค่ะที่เริ่มทดลองปลูกเมลอนก็ประสบความสำเร็จนะคะคือถ้ามีแดด มีแดดน้ำถึงปุ๋ยได้อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะได้ทานเลยทีเดียว อร่อยด้วยเพราะว่าเราปลูกเองค่ะ อืม นี่ค่ะ เป็นไงคะทุกคน เมลอนสามารถปลูกได้ที่บ้านหรือปลูกได้ที่ดาดฟ้าคอนโดนี้ของเราก็สามารถปลูกได้นะคะทุกคน องศาชอบมากเลยเมลอนนะคะ องศาชอบพันธุ์ไข่มังกรนะมันจะกรอบจะหวาน อ่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวอีกสักสองสามวันแม่โอจะมาถ่ายให้ดูตอนตอนผลมันเริ่มโตกันเยอะๆแล้วอย่างนี้เดี๋ยวแม่โอถ่ายมาให้ดูอีกทีนึงนะคะสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนค่ะขอบคุณค่ะ จ้าอันนี้แม่โอก็จะพามาดูแปลงเมลอนรอบที่แล้วนะคะเป็นแปลงที่มีการเก็บผลผลิตไปแล้วแต่ว่าอันนี้คือเหลือเหลือไว้อยู่สามลูกเพราะว่าเป็นต้นที่แบบว่าผสมเกสรหลังๆอะค่ะมันก็เลยจะโตช้ากว่าเพื่อนนิดหน่อยก็เหลืออยู่สามลูกนะคะก็อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์ไข่ไข่ทองคำแล้วก็พันธุ์ไข่มังกรจากแปลงนี้นะคะต้นมันจะเหี่ยวค่ะมันเป็นการเป็นการทำหวานก็คือทำปุ๋ยรอบสุดท้ายอะค่ะเราจะงดน้ำนะคะ แล้วก็ เป็นการงดน้ำสารอาหารจากลำต้นนะคะมันก็จะมาที่ลูกนะคะ นี่พอมาที่ลูกค่ะ ลูกเขาก็จะเป็นเป็นความหวานนะคะ มันลูกอาสารอาหารมันลงมาที่ลูกลูกก็จะหวาน ส่วนลำต้นเขาก็จะมีหน้าที่เลี้ยงลูก ต้นก็จะเริ่มเหี่ยวลงเหี่ยวลงนะคะ เพื่อเอาสารอาหารมาให้กับลูกนะคะ ลูกก็จะเกิดความหวานในขั้นตอนนี้ค่ะ และขั้นตอนนี้ก็จะไม่ได้ให้น้ำนะคะ ก็จะงดน้ำนะคะ ดินก็จะแห้ง เห็นไหมคะ ดินจะแห้งเพราะเราไม่ได้ให้น้ำแต่เราจะให้ให้สารอาหารจากลำต้นที่เราเคยให้ไว้ตั้งแต่แรกอะค่ะ มันมาอยู่ที่ลูกนะ ขั้นตอนสุดท้ายก็เนี่ยคือการทำหวาน อ่ะ เดี๋ยวแม่โอจะพาไปดู อีกอันนึงนะคะ นี่อันนี้เป็นพันธุ์ไข่มังกร อันนี้ค่ะองศาชอบมากพันธุ์นี้มันจะกรอบหวานนะคะ ที่เราปลูกล็อตใหม่รอบที่สามมันก็เป็นไข่มังกรเหมือนกันนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้คือแบบ มันยังไม่ค่อยงามเนาะ แดดมันยังไม่ค่อยดีเพราะว่านี่ใบมันจะเหลือง ใบเหลืองยอดเหี่ยวหมดแล้วค่ะ แต่ยังต้องเก็บลูกไว้เพราะว่าตอนเนี้ยคือให้สารอาหารจากลำต้นนะคะ มาที่ลูก คือพอลำต้นเขาเลี้ยงลูกไม่ไหวแล้วเนี่ย เราก็จะตัดค่ะ จะตัดลูกไปไปไปทานได้เลย เนี่ย เป็นประมาณนี้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ลูกนี้แหละ
นี่วันนี้เราจะมาผ่าเมล่อนกันนะครับ เมล่อนที่แม่โอปลูก
โหพะเล
ที่แม่โอปลูกที่ทำงาน
อ่ะ อันนี้เป็นเมลอนรอบรอบที่แล้วนะคะ เก็บมาแล้ว อันนี้คือไข่ทองคำค่ะ อันนี้คือพันแสนหวานนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาผ่าลูกนี้กันเนาะองศาเนาะ
ใช่ครับ
องศาชอบกินเมลอนไหมครับ
ชอบมากเลยครับ
ทำไมอะมันกรอบมันหวานไหมบอกเพื่อนๆสิ
มันกรอบหวาน กรอบนิดๆลูกเคี้ยวนุ่มๆ อร่อยหวานหวาน
สรุปว่าชอบเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ดูสีนี่ นี่นะคะ
พันแสนหวาน
เนื้อเข้าเปลือกหมดแล้วนะคะ มันแก่แล้ว
แก่แล้ว
อันนี้เราปลูกเองนะคะ แล้วรอให้แก่แล้วก็เก็บเลย
เอานี้ไปทิ้งไหม
เดี๋ยวค่อยทิ้งก็ได้ลูก
ไปทิ้งแหละ
สีอย่างสวยเลยเนี่ย
เฮ้ยแต่อันนี้มันมีเขียวๆ
ใช่ มันเป็นพันตะข่ายลูก
ใส่ไปทิ้งเลย
มันเป็นตะข่าย ลายตะข่าย
อุ้ยขอดูด้านในหน่อย โอ้โห
นี่สีสวยมากเลย
ทำไมมี ทำไมเม็ดเยอะจัง มันมาเป็นพันเลยเนี่ย
เดี๋ยวให้องศา
ชิมเหรอ
ใช่ เปลือกเขียวๆเราไม่เอานะคะ มันไม่หวาน อันนี้เราปลูกเอง เราไม่ต้องเสียดายเยอะ ชิมสิ หวานไหม
ขอบคุณครับ
อร่อยไหม
อร่อยมากเลยครับ
เนี่ยองศาชอบกินมากค่ะเมลอน อันนี้เมื่อวานปอกให้ลูกนึง หมดไปแล้วนะคะ วันนี้เรามาปอกอีกลูกนึง
โอ้โห กัดฉ่ำเลย
สีสวยมากเลย เนื้อสีส้มสดเลย องศาอาตุ้ยอาตุ้ยแล้ว
ขอตัวมากินเม
แม่โอปอกเมลอนให้เสร็จแล้ว
ไม่ บอกไปได้เสร็จแล้วแต่วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับอาจจะต้องจบไปก่อนก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องเมลอนอันที่สองนะครับสีทองพันไข่ทองของมังกรนะครับ
ขอตัวไปกินเมลอน
เดี๋ยวค่อยมาชมกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับผม